大家好สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับเราชื่อหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราชื่อจะให้นักเรียนเนี่ยเรียนเนื้อหาที่เป็นในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะอ่าก่อนอื่นเลยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดเทอมวันแรกที่เราจะมาเรียนกันที่โรงเรียนใช่ไหมคะไม่ใช่วันแรกแต่ว่าอ่าเป็นการเปิดเรียนในที่โรงเรียนที่เรามาวันแรกใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราชื่อก็จะฝากเรื่องของแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่เด็กๆเคยทำการไว้ค้างในช่วงออนไลน์ที่เราชื่อสอน แต่อาจจะยังไม่ครอบคลุมทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราชื่อก็เลยนำบทที่สี่นะคะมาให้เด็กๆทำนะ ถามว่ามันยากไหมนะคะ เราชื่อคิดว่า ถ้าเราได้เรียนกัน ในช่วงออนไลน์ที่เราชื่อส่งคลิปวิดีโอให้ดูเนี่ย ก็จะรู้ว่า เราชื่อไม่เคยเอานอกจากในหนังสือมามาสอนเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นคำศัพท์ประโยคนะคะ หรือว่าการเขียนต่างๆ เด็กๆสามารถดูได้จากในหนังสือและประกอบกับการอ่านของเราชื่อในวิดีโอต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้เราก็เลย มาทำแบบฝึกหัดกันพร้อมๆกันนะคะอ่ะ ทีนี้เราชื่อขออนุญาตเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะอ่ะของปสองหน้าที่ยี่สิบเอ็ดถึงหน้าที่สามสิบสี่ค่ะ อ่ายี่สิบเอ็ดก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมลูกอ่าเล่มแบบฝึกหัดนะคะเล่มแบบฝึกหัดไม่ใช่เล่มแบบเรียนนะคะเรามีด้วยกันสองเล่มเล่มนี้จะเป็นเล่มแบบฝึกหัดนะคะอ่ะลืมนะคะเราชื่อลืมบอกไปว่าวันนี้เราชื่ออัดคลิปก็คือจะเป็นเอ่อในช่วงเวลาที่มัน มืดแล้วนะคะมันดึกแล้วแล้วก็เอ่อ เสียงอาจจะมีอะไรสะท้อนหรือว่าแทรกซ้อนนะคะเพราะว่าเราชื่อเปลี่ยนที่อัดคลิปนะคะเพราะว่าที่ตรงนี้คือมันมันเงียบสุดแล้วนะคะเราชื่อก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะโอเคนะเข้าใจเนาะอ่าทีนี้ อ่าของเรานะคะปสองเราชื่อเนี่ยสอนความจริงแล้วเราเราเรียนกันไปถึงบทที่เท่าไหร่คะ เจ็ดหรือแปดเนี่ยแหละเนาะแล้วก็แบบฝึกหัดที่มันค้างๆนะเราชื่อเห็นแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจใช่ไหมคะก็เลยวันนี้ขออนุญาตให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้วกันนะ บทที่สี่ก็คือ อ่าจะมีดังนี้นะคะ อันแรกก็คือเป็นการโยงเส้นให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ โยงยังไง เดี๋ยวเราโยงกันพร้อมพร้อมเราชื่อเลยนะคะ แล้วก็วงคำศัพท์ที่เราได้ยินคำศัพท์ที่ได้ยินก็คือจะเป็นอ่า จะเป็นอ่าที่เราชื่อพูดแล้วเด็กๆได้ยินคำไหนก็วงคำนั้นนะคะ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็จะเป็นในส่วนของการเติมคำศัพท์ อันนี้เราชื่อก็คือจะ อ่ามี มีมาให้นะคะ คือจะเฉลยให้เลย เพราะว่ารู้ว่าเด็กๆน่าจะเขียนกันไม่ถูกนะคะ ก็เลยเฉลยให้เดี๋ยวเรา ทำตอนตอนท้ายเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการเติมเสียงวรรณยุกต์เราชื่อก็มีก็คือสอนไปเลย แล้วก็ทำทำให้ไปเลย ก็คือเด็กทำตามเราชื่อได้เลย แล้วก็อันนี้เราชื่อให้เขียนหลายคนเขียนเสร็จแล้วเรียบร้อย หลายคนก็ยังไม่ได้เขียน เพราะฉะนั้นวันนี้ทำให้เสร็จนะคะ โอเค มีแค่นี้ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ อ่ะขอปากกาเราชื่อก่อนเราปากกาหาย วันนี้เราชื่อขอใช้สีเขียวดีกว่า อ่า สีเขียว โอเค เอาแล้วนะเริ่มแล้ว คำแรกนะคะ อ่านว่าชานคำที่สองเหริน สามจิน สี่ข้าน ห้าหนาน หกเหมิน และเจ็ดก็คือ ซินใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดอัน อันแรกก็จะเป็นรูปเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดตัวใหม่นะคะ ถ้าเป็นในในแบบเรียนก็คือเสื้อตัวใหม่นะคะ อันนี้ก็คือประตู อันนี้คือภูเขา อันนี้คือคนกำลังดูทีวีนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือทองนะ เห็นไหมมันมันประกายสองแสงนะคะ ทอง แล้วก็ คนใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ก็คือเดี๋ยวนะคน อันนี้คือผู้ชายใช่ไหมคะ ผู้ชายนะคะ โอเค เรามาเริ่มที่คำแรก ชานนะคะ เด็กๆถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนเมื่อออนไลน์ ชานแปลว่าอะไรลูก ชานก็คือภูเขานั่นเอง ไหนเราลองโยงชานไปหา รูปภาพที่ให้ตรงกันซิ อาชานอาโยง เด็กๆใช้อะไรใช้ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดกระดินสอโยง ถ้าใครไม่มีไม่ต้องยืมเพื่อนนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เรางดยืม งดยืม แล้วก็งดอะไรอีก งดยืม งดคุย งด ใกล้ชิดกันนะคะ ไม่ต้องยืมเพื่อน ไม่มีก็มือโยงเลยนะคะ ต่อมาเหรินเหรินก็คือคนนะคะ คนนะคะ ในบทนี้เหรินก็คือคนสองคนนี้ก็โยงไปหาเหริน ต่อมาจินนะคะจินก็คือทองนั่นเองนะโยง ต่อมาค่ะข้านนะคะคือข้านอ่าข้านเตี้ยชื่อดูทีวีข้านก็คือการดูนะคะ ต่อมาค่ะหนานอ่าหนานหนานคือผู้ชายอโยง แล้วถ้าผู้หญิงพูดว่าไงเราชื่อเคยสอนแล้วผู้หญิงก็คือ นี นีนะคะต่อมาค่ะเหมือนนะคะเหมือนก็คือประตูนะคะประตู ต่อมาซินนะคะซินก็คือใหม่ อ่า ใหม่ก็คือเสื้อยืดตัวใหม่ในบทเรียนนี้นะคะโอเคหน้านี้ ผ่านไปนะคะจะค่อนข้างยึกยึกยือนิดนึงเพราะเราซื้อไม่มีบรรทัดแบบเด็กนะคะซื้อใช้มือโยงไปเลยก็เลยจะเป็นแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของการฟังนะคะฟังแล้วก็วงกลมเสียงที่ได้ยินนะเราซื้อจะอ่านให้ฟังก่อนข้อหนึ่ง ปานเปินปินพิน ข้อสอง พานเพลินพิน เดี๋ยวนะ พานเพลิน พินเบิน ข้อสาม มานเมินมินดานข้อสี่ ดานทานนานเนินข้อห้า นินเนินนานลานข้อหก ลานลินการเกินข้อเจ็ด คานเคิน ฮานเฮินข้อแปดเริน ซินจินชินอ่ะโอเคเรามาเริ่มข้อหนึ่งถ้าได้ยินเสียงคำไหนให้วงที่คำนั้นนะคะ ข้อหนึ่ง ปาน ปาน ข้อสอง ข้อสอง พิน ข้อสาม เมิน เมิน ข้อสี่ ข้อสี่อะไรดีนะ นาน เนออันนานนะคะนานข้อห้า นิน ข้อหก เกิน ข้อเจ็ด คาน ข้อแปดเริน เรินนะคะอาทวนอีกครั้งหนึ่ง ทวนอีกครั้งหนึ่งนะข้อหนึ่งปานข้อสองพินข้อสามเมินข้อสี่ นานข้อห้านินข้อหกเกินข้อเจ็ด คานข้อแปดเรินอ่าโอเค ผ่านไป เฉลยอ่ามาเฉลยพร้อมกันข้อหนึ่งปานนะเฉลยก็คือคำนี้เลยค่ะ วงเลยใครตอบถูกปรบมือให้ตนเองนะคะ ข้อสอง พินนะคะพินก็คือ คำนี้ค่ะใครถูกต้องปรบมือให้ตนเองค่ะ ข้อสาม เมินอ่าเมินเมินคืออันไหนก็คืออันนี้นะคะใครถูกต้อง เก่งมากปรบมืออ่าปรบทุกคำ ข้อสี่นานนะคะนานก็คืออันไหนคะนานอันนี้ค่ะ ข้อห้า นิน อ่านิน อ่าเราชื่อเราชื่อเลยแล้วอ่ะเอาไม่เป็นไรเนาะ นินนะคะ ข้อหก เกิน เกิน ก็คืออันนี้ ข้อเจ็ด คาน คานคืออ่านคานนะคะคาน ข้อแปดเริน เรินอ่าเริน โอเคนะอ่าทีนี้ใครถูกหมดปรบมือให้ตนเองค่ะเยี่ยมมากเขินป้าง อ่าต่อมาค่ะ เปลี่ยนหน้านะคะอ่ะไม่ใช่เปลี่ยนหน้าหน้าเดิมนะคะหน้ายี่สิบสองจะเป็นเรื่องของการเติมคำนะคะเราชื่อก็เลยมีแบบนี้มาให้เราจะได้เขียนกันแบบสวยงามไปเลยดูบนจอนะคะ อันนี้ถ้าหลายคนที่ดูคลิปวิดีโอของเราชื่อครั้งครั้งก่อนที่เราเรียนนะคะอันนี้ก็คือต้องเติมอะไร อีเออร์ซานแปลว่าหนึ่งสองสามใช่ไหมอันนี้เผ่าแปลว่าเออไม่ใช่เผ่า เผ่าเผ่า เผ่า อ่าใช่แล้วเผ่านะคะอันนี้ก็คือเหมือนกับ หนึ่งสองสามเหมือนกับวิ่งขึ้นเขานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือต้องตอบว่าช่างชานะเด็กๆเขียนตามเราชื่อเลยนะคะคำนี้เขียนสวยไม่สวยไม่เป็นไรขอแค่เด็กๆเขียนนะคะ ช่างชานนะคะสองคำนี้เขียนไปเลย อันนี้คือเราชื่อเคยสอนแล้วแต่ว่าบางคนทำบ้างไม่ได้ทำบ้างนะคะ อ่ะไม่ใช่เคยสอนหมายถึงว่าสอนในแบบเรียนไปแล้วนะคะแล้วเรายังค้างเรื่องของแบบฝึกหัดนะคะเราชื่อก็คือ อ่าเนื่องจากว่าในการเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมเราไม่ได้เจอกับเราชื่อนะคะหลายคนไม่ได้เจอกันก็คือเราชื่ออัดคลิปแบบนี้ อ่าอย่างน้อยนะคะก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรยัง ยังยังสามารถอ่านตามเราชื่อได้หรือไม่ก็ยังเขียนตามเราชื่อได้ถึงแม้ว่าเราชื่อยังไม่ได้สอนที่ห้องก็ตามนะคะก็คือดูตามดูเฉลยไปเลยนะคะ ข้อสอง ซื่ออู่ลิ่วนะคะซื่ออู่ลิ่วนี่คือสี่ห้าหก กำลังทำอะไรเขากำลังจับมือกันจูงมือกันใช่ไหม อันนี้ก็เติมโชว์โชว์ลาโชว์ก็คือเหมือนกับดึงเนี่ย จับมือกันดึงไปแบบเนี้ยนะคะโชว์ลาโชว์อ่ะเขียนตามเราชื่อไปเลยช่องว่างๆอ่ะต่อมาข้อสาม ชีปาจิ๋วอ่าชีปาจิ๋วก็คือฮาวเพิงโย เพื่อนที่ดีอ่ะเขียนฮาวเพิงโยลงไป ในห้องของนักเรียน มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไหมคะเป็นไหม อ่าเป็นถ้าเป็นก็คือฮาวเพิงโยนะคะทุกคนในห้องเนี่ยเป็นฮาวเพิงโยเหมือนกันหมดก็คือเป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนที่น่ารักนะคะ หรือเพื่อนรักก็ได้นะ ต่อมาข้อสี่ วอโย จุดๆอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ อ่า โชจือโถก็คือนิ้วมือใช่ไหมคะก็คือมี อ่าสอง สองมือนะคะมีสองมือแล้วก็มีฉือก็มีสิบนิ้วนะคะมีสองมือแล้วก็สิบนิ้วนะเขียนลงไปตามเราชื่อเลย อ่าเขียนลงไปเลยค่ะเสร็จหรือยังเขียนยากนิดนึงมองเห็นไหมคะนักเรียน ใครไม่ทันหรือว่ากลัวเราซื้อข้ามไปไกลก็คือกด stop ไว้ก่อนนะคะบอกคุณครูให้กด stop ไว้ก่อนนะ เสร็จหรือยังคะอ่ะทีนี้อันต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเติมวรรณยุกต์นะคะ เติมวรรณยุกต์อ่ะเรามาเติมพร้อมกันเลย อันนี้เราชื่อขออนุญาตอ่านคนเดียวเลยเนาะโอเคนะ อันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวขอเมาส์ก่อน เมาส์เราชื่อนี่ไง妈妈是泰国人，爸爸是泰国人，我也是泰国人，我们爱泰国นะคะ อันนี้ก็คือแปลว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนไทยนะคะ คุณพ่อเป็นคนไทย ฉันก็เป็นคนไทย พวกเรารักประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็คือเขาให้เติมแค่วรรณยุกต์นะคะเด็กๆอ้าวทีนี้ เติมวรรณยุกต์นะคะ เดี๋ยวนะ อ่าเติมวรรณยุกต์ สีเขียวแล้วกันเนาะ มามาอ่าเขียนมามา ชื่อก็คือเติมแบบนี้ ขีดตามเราชื่อเลยนะคะไทกัวไทก็คือขีดอย่างนี้ กัวขึ้นไปอย่างนี้เหรินก็คือขึ้นไปอย่างนี้ อันนี้มันเขียนแล้วมันลบเนาะอ่าเด็กๆแป๊บนึงนะคะ อ่ะแป๊บนึงนะ ทำไม เขียนอย่างนี้แล้วกันเนาะอันนั้นมันขีดในลบเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเขียนไม่ได้นะคะอ่ะเขียนนี้แล้วกันนะคะ เห็นไหมลูกอ่ะเราซื้อซูมก่อน กดซูมหน่อย เห็นชัดไหม กลัวว่าเด็กจะไม่เห็นนะคะอ่ะทีนี้เขียนตามเราชื่อเลยมามา ชื่อไทกัวเลยนะเขียนตรงคีย์ตามเราชื่อเลยนะคะ อ่าชื่อไทกัว กัว เหริน ป้าปะอ่าป้าปะชื่อ ไท กัว เหริน วอ เย ชื่อ ไท กัว เหริน วอ เมิน ไอ ไท กัวอ่า อันนี้เด็กๆหลายคนอาจคิดว่าเราชื่อเราชื่อทำอะไรอยู่นะคะ อันนี้คือเป็นเสียงวรรณยุกต์นะคะ ยังจำได้ไหมที่เราเรียนกันในออนไลน์นะคะเด็กๆห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ ในนี้จะอยู่ในเล่มแบบเรียนนะคะ จะมีหมดเลยว่าอันนี้วรรณยุกต์อยู่บนไหนบนไหนนะคะอันนี้เราชื่อแค่เอามาเฉลยเด็กๆจะได้ไม่ต้องไปเปิดหนังสือหานะคะ อันนี้คือเฉลยเลย อ่ะเขียนตามเราชื่อเลยค่ะไอ้พวกขีดต่างๆ เขียนให้ตรงกับตัวอักษรที่เรากำหนดมานะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อเขียนอันนี้เสร็จแล้วนะคะ หรือยังไม่เสร็จก็กด stop เอาไว้นะ อันนี้เด็กๆหลายคนทำแล้วนะคะทำแล้วแค่เขียนทำไมคะ เขียนตามตัวอักษรที่เขาให้มาเห็นไหม อ่าเขียนให้จนครบอันนี้เลยนะคะ หน้าที่ยี่สิบสี่นะคะ วันนี้ปสองเราชื่อก็มีแค่นี้นะคะ มีถึงหน้าที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ เพราะว่าหลายคนทำแล้วเพราะเราคือสั่งให้ทำแล้วนะคะ อันนี้ ใครทำแล้วก็คือวันนี้ก็คือโอเคจบแล้วแค่นี้ใครยังไม่ทำหนูทำเลยนะคะ เขียนเลย เพราะว่านี่เป็นชั่วโมงของเราชื่อใช่ไหมเอาขึ้นมาเขียนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บเอาไว้ส่งครูนะคะ เอาไว้ที่โรงเรียนนะ อ่าหรือหรือไม่ใครยังไม่เสร็จหรืออะไรอยากจะเอาไปเขียนที่บ้านเขียนที่บ้านเราซื้อที่บ้านไม่น่าจะได้เขียน เพราะฉะนั้นเอาไว้ที่โรงเรียนนะคะลูก อ่าโอเค วันนี้เป็นวันแรกที่เราเจอกันที่โรงเรียน แต่ว่าเจอวิชาเหล่าชื่อที่วิดีโอนะคะ ไม่เป็นไรเนาะเราเรียนไปแบบนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ปสองเราชื่อเอาไว้เท่านี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ อาจจะเป็นแบบฝึกหัดในบท ที่หกหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของบทเรียนใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ในสัปดาห์หน้าเนาะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ อ่า bye bye ค่ะ ใจเจียนอย่าลืมทำให้เสร็จนะลูกนะ บ๊ายบาย